หลายคนนะคะ มักจะมาถามครูดินี่เสมอค่ะ Jitlinksคืออะไร Jitlinksคืออะไร วันนี้นะคะ ขอตอบคำถามนี้เลยนะคะว่า Jitlinksคือนามบัตรอัจฉริยะค่ะ ที่คุณสามารถที่จะใช้ลิงก์เดียวนะคะ บอกให้โลกรู้ว่าคุณเนี่ยตอนนี้ใช้สื่อโซเชียลอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสื่อโซเชียลไหนนะคะ คุณไม่ต้องไปนั่งแจกทีละลิงก์ทีละลิงก์แต่คุณแค่มี Jitlinks อันเดียว คุณสามารถที่จะบอกทุกคนได้ในความเป็นคุณค่ะ ว่าคุณเป็นใครอยู่ในโลกออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในออนไลน์หรือออฟไลน์นะคะ Jitlinks คือคำตอบค่ะ เพราะคุณสามารถที่จะบ่งบอกความเป็นคุณได้ คุณสามารถที่จะสร้างธุรกิจของคุณนะคะ โดยผ่านลิงก์เพียงลิงก์นี้ลิงก์เดียวค่ะ ให้ผู้คนได้ค้นหาคุณได้ง่าย ๆนะคะ เพียงแค่คลิกลิงก์เท่านั้นเอง แล้วชีวิตของคุณนะคะ มันจะง่ายโดยการที่ให้ลูกค้านะคะเขาคลิกแค่ปลายนิ้ว แล้วเขาก็จะตามหาคุณในทุกสื่อโซเชียลได้ง่าย ๆ นั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำให้ธุรกิจของคุณนะคะ เติบโตได้อย่างรวดเร็ว เติบโตได้อย่างว่องไวนะคะ ล้ำหน้าคู่แข่งขันค่ะ วันนี้นะคะ ยิ่งถ้าเกิดคุณใช้ TikTok อยู่แล้วก็ TikTok ให้คุณวางลิงก์ได้เพียงแค่1ลิงก์แต่ถ้าคุณมี Jitlinks คุณสามารถที่จะเอาลิงก์นี้ไปแปะ แล้วคุณก็สร้างกลุ่มนะคะ ทุกแพลตฟอร์มที่คุณอยู่เลย แม้แต่คุณขายสินค้าออนไลน์อยู่ก็ตาม คุณมีสินค้ากี่ประเภท คุณก็แค่มีลิงก์อันนี้อันเดียวแจกให้ลูกค้าเขาคลิกเข้าไปดูนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้เลย คุณอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้นะคะ คุณก็สามารถทำงานได้ง่าย ๆ เพียงแค่มีลิงก์นี้ลิงก์เดียวเท่านั้น คุณสามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวโดยปราศจากความกังวล เพราะมีบริษัทนะคะที่เขาสามารถที่จะส่งสินค้าให้กับคุณ โดยคุณอยู่ที่ไหนในมุมโลก คุณก็สามารถสร้างธุรกิจได้ง่าย ๆ ด้วยเพียงมีมือถือเพียงเครื่องเดียว และใช้ลิงก์ตัวนี้ลิงก์เดียวนะคะ ในการสร้างธุรกิจของคุณนั่นเองค่ะ ถ้าสนใจนะคะก็คลิกลิงก์นี้เข้าไปดูลิงก์ของครูที่นี่ก่อนได้เลยค่ะ ว่าลิงก์นี้ตอบโจทย์ชีวิตของคุณไหม อย่ารอช้านะคะ เพราะธุรกิจตอนนี้เนี่ยรอช้าไม่ได้ค่ะ ความรวดเร็วเท่านั้นค่ะ ที่จะนำพาเราไปสู่ก้าวหน้าไปกว่าคู่แข่งนั่นเองค่ะ ด้วยรักจากใจครูดีนี่นะคะ Jitlinks คือคำตอบค่ะ